ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถมือสองนะคะ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ รีวิวประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สาขา ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ มีรถแนะนำอยู่ สาม คันค่ะ ของสาขานี้นะคะ คันแรกเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ เอส พี ตัวรถใบดัน ผานพวนตาช้าง ดี เอช ยี่สิบสี่ ห้าใบนะคะ เก็บเช็คสภาพทำสีไว้ทั้งคันนะคะ เครื่องเดิมค่ะ ไม่ได้แตะงานเครื่องนะคะ ใส่หลังคาใหม่ เบาะใหม่ ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะคะ ชุดไฟหน้าค่ะ สลักคู่หน้าใหม่ค่ะ ชุดสลักฐานด้านหลังค่ะ แขนซ้ายแขนขวาเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แล้วก็ชุดไฟท้ายค่ะ ไฟส่องผานต่างๆนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นประจำเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ลด หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลดทันทีใส่กระเป๋าไว้เลยนะคะ หนึ่งหมื่น บาท เหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ตัวรถใบดัน ผานพวนใหม่ของสยามสโตล่านะคะ รถเพียงแค่ หก ชั่วโมงการทำงานนะคะ ตัวหางเป็นหางใหม่นะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ เป็นของสยามสโตล่าค่ะ ด้านท้ายเดิมๆ สวยๆนะคะ รถใช้งานแค่ หก ชั่วโมงการทำงานนะคะ เจ้าของไปเมืองนอกนะคะ เพิ่งจะตัดสินใจ ขายออกนะคะ รถยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะ นิดเดียวเอง หก ชั่วโมงไปไถๆ เอ่อ ไปเกลี่ยๆดินไปดันๆดินแค่นั้นเองค่ะ เอี่ยมสวยมากๆนะคะ คันนี้สมบูรณ์สุดๆค่ะ ท่านไหนไม่เคยเห็นรถใช้งานแค่ ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมง มาชมที่ร้านของเราได้นะคะ ลองจากป้ายแดงเลยนะคะ ประหยัดลงทันที เอ่อ สองแสนกว่าบาทนะคะ ราคาคันนี้ปกติ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะคะ ลดทันทีเบื้องต้น หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็จะเหลือ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อ๋อ ลืมฝากเบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์ใหม่แม่ค้าใช้ทั้งสองสาขานะคะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่ สี่หนึ่งหกหกเก้า ติดต่อได้ทั้งสองสาขานะคะ ถัดมาค่ะ เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เช่นเดียวกันนะคะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีผานพรวนใหม่ของแบรนด์ตาเพชรใบ ยี่สิบสอง นิ้วทับ ห้า ใบนะคะ คันนี้ก็สวยๆค่ะ ยางหน้ายางหลังก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ชั่วโมงการทำงานค้างอยู่ในตัวรถ แปดร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงการทำงานค่ะ ตัวนี้ราคาปกติ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถ รถจัดโปรโมชั่นด่วนๆนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คันนี้ลดให้ สองหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ท่านไหนที่เห็นจากคลิปนี้แล้วมาชมแล้วมาจองจะจบออนไลน์หรือจบหน้าร้านค่ะ ก็บอกว่าเห็นมาจากคลิปนี้นะคะ ประจำวันที่ สี่ พฤษภาคมนะคะ คันนี้ลด สองหมื่น บาทค่ะ อุปกรณ์หน้าหลัง สอง ชิ้นนะคะ จบออนไลน์ก็ต้องมัดจำนะคะ จองหน้าร้านก็ต้องจองมัดจำวางเงินทำสัญญาเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไม่ลดเพิ่มนะคะ ไม่ลดเพิ่มนะคะ จากราคานี้ไม่ลดให้เพิ่มนะ ท่านไหนสนใจท่านไหนพอใจในราคานี้ค่ะ ก็สามารถโอนมาจองมัดจำได้เลยนะคะ จัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ค่าจัดส่งทับการโอนมัดจำขึ้นอยู่กับระยะทางนะคะ ทางเราส่งฟรีให้แค่แค่ สามร้อย กม.นะคะ ตัวยกร่องค่ะ เป็นใบ ยี่สิบสอง นิ้วโค้ง เมตรแปดสิบนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ใบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี สามหมื่นเก้าพัน บาท อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี สี่หมื่นสองพัน บาท วี Max สองหมื่นหกพัน บาท เป็นมือสองนะคะ เป็นมือสองขายตามสภาพนะคะ คาดสปริงเจ็ดเส้นค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ ริปเปอร์สี่ขาโครงยาวสองเมตร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ โครงยกร่องใบ ยี่สิบสอง นิ้วยาวเมตรหกสิบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ถังปุ๋ย เก้าพันเก้าร้อย บาท ขุดมันของ ดี ซี เค ใบ ยี่สิบสอง นิ้วแบบปรับได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ผานพวนของตราเพชรใบ ยี่สิบสอง นิ้ว สองหมื่นหกพัน ไม่ใช่สิ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ใบ ยี่สิบสี่ นิ้ว สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวตัดหญ้าเมตรยี่สิบของตาเพชรราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เมตรเจ็ดสิบราคา สองหมื่นเจ็ พันห้าร้อย อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ มีโปรส่วนลดทุกชิ้นนะคะ มีโปรส่วนลดทุกชิ้นค่ะ ท่านไหนสนใจค่ะ ก็เข้ามาชมมาทดลองขับรถไถของเราได้นะคะ ที่สาขาอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ จอดอยู่ริมทางนะคะ ถนนที่เชื่อมจากพันดอนจะเข้าไปเมืองใหม่นะคะ เป็นถนนสายเมนสายหลักเลยนะคะ ไม่ได้อยู่ในตอกในซอยนะ สังเกตต้นจามจุรีใช่ไหม ต้นสำฉานี่เขาเรียกจามจุรีไหม <laughs> ค่ะ ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ร้านของเราค่ะ ฝากกดติดตามร้านรถไถของเราด้วยนะคะ วอเจริญแทรกเตอร์ค่ะ ดูแลท่านไหนค่ะ ตกบกพร่องยังไงค่ะ ต้องกราบขออภัยมากๆนะคะ ทั้งสองสาขาค่ะ กราบสวัสดีทุกๆท่านนะคะ